สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่ปลูกมันสำปะหลังทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมพีรพลนะครับ ช่องต้นพันธุ์มันสำปะหลังทาง YouTube เหมือนเดิมครับ วันนี้พามาชมท่อนพันธุ์ที่เตรียมปลูกนะครับ เกษตรศาสตร์ ซีเอสซี 65 ครับ นี่ตัดออกมาครับ ต้นมันอายุประมาณ 7 เดือนครับ นะครับ จะมาขยายจะมาปลูกต่อนะครับ พอดีคัดออกมาแล้วได้ต้นประมาณเท่านี้ครับ ก็น่าจะพออยู่แปลงนี้ ประมาณ 2 งาน นี่ท่อนพันธุ์เนี่ยเอามากองไว้นะครับ เนี่ยเอามากองไว้คือ จะมากองไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ให้ใบร่วงออกครับ นี่ครับใบร่วงออกปกติถ้าตัดมันก็จะตัดได้ประมาณ ถึงเท่านี้ครับ แต่ใบร่วงท่อนจะแก่ขึ้นไปอีกครับ มันก็จะได้เพิ่มท่อนเพิ่มครับ ให้ใบร่วงออกเข้ามาเก็บท่อนไปตัดครับ เหมือนบ่มไว้ครับ เก็บไว้ในที่ร่มครับเนี่ย เก็บไว้ครับเนี่ยครับ นี่ก็มันขวบแล้วครับ ประมาณ 14 เดือนได้แล้วครับ หัวประมาณนี้ครับ เอาตรงกลางออกมาดูนะครับเนี่ยหัวเกษตรศาสตร์ ซีเอสซี 65 ครับ ดูลักษณะยอดเขานะครับเนี่ยครับ ยอดถ้ามองเผินๆจะคล้ายพวงเพชรครับ คล้ายมันพวงเพชร ถ้ามองผ่านๆนะครับ ถ้าไม่เคยปลูกหรือว่าไม่เคยอะไรเนี่ย นะครับ แต่ลักษณะต้นกับลักษณะหัวจะต่างกันครับ นี่คือหัวของเกษตรศาสตร์ ซีเอสซี 65 นะครับ เปลือกหัวเขาจะสีน้ำตาลครับ เนี่ยครับ เปลือกตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลครับสำหรับเกษตรศาสตร์ ซีเอสซี 65 นะ พวงเพชรมันจะเป็นสีขาวนวลครับ หลายลูกค้าหลายท่านที่เอาสั่งทดลองกับผมไปปลูกแล้ว ตอนแรกบอกว่าเอ้ยทำไมเหมือนพวงเพชรจังเอาพวงเพชรมาให้หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่หรอกครับ <laughs> คือจริงๆ ถ้าจะแยกได้จริงๆ คือเกษตรศาสตร์ ซีเอสซี 65 เนี่ยต้องแยกตรงเปลือกหัวครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยเปลือกหัวจะสีแดงโอน้ำตาลครับเนี่ย เปลือกหัวจะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนพวงเพชรจะเป็นสีขาวนวลครับ เปลือกหนาตัวนี้จะหนาครับ เกษตรศาสตร์ ซีเอสซี 65 นะครับ ท่อนพันธุ์นะครับเนี่ย เก็บไว้รอขุดครับแปลงนี้รอฝนหยุดครับ มีไม่เยอะนะครับ <laughs> ประมาณ 2 งานนี่แหละ เดี๋ยวปลูกขึ้นใหม่ก็ 2 งานเหมือนเดิมครับ เพราะต้นทิ้งไว้แล้ว ต้นมันไม่ค่อยโตครับ มันได้คัดออกมาเหลือประมาณเท่านี้ครับ เอามาปลูกนะครับ เอาปลูกขยายไว้ครับ เผื่อต้นกลางฝนไปหาช่วงปลูกช่วงนี้จะได้บำรุงต้นให้ต้นโตๆหน่อยครับ ต้นที่เก็บไว้ปีที่แล้วก็ตายเยอะครับ ติดแล้งนาน ก็เลยขยายไม่ได้สักทีครับสำหรับเกษตรศาสตร์ ซีเอสซี 65 มันที่เพิ่งรับรองพันธุ์นะครับ เมื่อ ประมาณกลางปีที่ผ่านมาครับ ปี 2565 ครับ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขต เฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นมันเหมาะกับดินทรายดินปนทรายนะครับ ต้นโตเร็วปลูกง่ายโตเร็วครับ ครับดูยอดครับเนี่ยสียอด นึกว่าพวงเพชรครับแต่ไม่ใช่พวงเพชรนะครับมันจะต่างกันตรงลักษณะต้นเนี่ย นี่ครับต้นเขาจะกลมครับตัวนี้ต้นจะกลมอมน้ำตาลต้นแก่ครับ เปลือกหัวครับที่ใช้แยกกัน อันนี้พ่อพันธุ์เขาเป็นเกษตรศาสตร์โคราชนะครับ KU โคราชลูกตัวเกษตรศาสตร์ CSC ลูกของ KU โคราชครับมันเกษตรศาสตร์ชุดนี้ผสมโดยท่านอาจารย์สกลฉายศรีนะครับ นักปรับปรุงพันธุ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตลพบุรีครับ นะครับ เอามาขยายไว้ได้ 2-3 ปีแล้วครับได้เท่านี้ มาแล้วเนี่ย เพิ่งเนี่ย กินน้ำนี่ ไป เตะผ่าเลย แปลงนะครับ พอดีมา เอาออกจากไร่เสร็จ
พอปลาตกปลาได้8 โตอีแอบได้1 โต
ตัวใหญ่อยู่บ่
พอปลาได้ตกแต่ได้ตัวไข่แหม
ตกปลามา
ย่อยก็ตกได้ตัวนึง
สำหรับท่านที่สนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะครับเผื่อมีเหลือปลูกครับเหลือปลูกก็จะแบ่งให้ไปขยายครับ
เอาโจกแตกมา โจกแตกได้นี่
ตักได้อยู่
จับตีไว้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดถูกใจกดแชร์ได้นะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ